สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงแล้วนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวให้ผ่านเวลาไปอีกสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาเปิดรายการใหม่นะครับผม
จะเห็นนะครับ เห็นปะงานในเมืองเนี่ยเห็นปะคือร้อยสามสิบสองบาทยังไม่มีคนกดเลยครับ งานลาล่านะครับสี่กิโลถ้าผมตีเปล่าไปก็น่าจะประมาณหกกิโลเจ็ดกิโลมั้งสี่พยานะครับ น่าจะใช่ น่าจะใช่ เดี๋ยวมาลองดูครับ การคำนวณของผมเมื่อกี้ถูกหรือเปล่า โอเคก็ประมาณนั้นแหละครับ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยววันวันวันไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมา วิ่งลาล่านะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ แล้วก็ไหลไปเรื่อยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าไปไหนบ้าง เอามาโชว์ให้ดูก่อนนะว่าไม่ได้วาร์ปขนาดนั้นแล้วนะครับ โอ้โห มีไปรับสบายเลยสบายเลย โอ้วันนี้เต็มเลยนะครับผม อืม อ่า ก็ถ้าอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นผมนะ เออไม่ได้นี่หว่า <laughs> จะขิงซะหน่อยแบบว่าเอ่อรับตอนสิบโมงแล้วก็อ่าหางานเข้ามาแถวทุ่งวัดดอนอีกอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ทับมาเงี้ย เงี้ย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 อะไรเงี้ยเรียงเรียงโชว์อะไรเงี้ยครับผมเข้ามาเข้ามารับงานอย่างเดียวอะไรเงี้ย อือหือ อ่ะดูแค่นี้พอนะครับ นี่ไงครับสามเสนในสวนใหญ่ เจ็ดโล หนึ่งจุดเหรอหนึ่งจุด นะครับ อืมน่าสนใจผมว่าน่าจะได้เห็นผมวิ่งลาล่าแล้วแหละ ใกล้ละใกล้ละ ตอนนี้คือกำลังกำลังอ่าทำของไลน์แมนให้มันครบก่อนนะครับผมได้กระเป๋าอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับโอ้คนทรงน่าจะไม่ไปมั้งครับน่าจะไม่มีงานนะครับไปแล้วอะ คาดเดาคาดเดาคาดเดา อืม พระโขนงเหนือ ถ้าเราได้พระโขนงเราก็มาอ่าคลองเตยเหนือ โอ้ห้าสิบเจ็ด อ่าช่วงช่วงนี้คือจะเป็น งานประเภทกระเช้าอะไรใช่ไหมครับดูดู ปิดบังไว้หน่อย ช่วงนี้คือยังอยู่ในช่วงตรุษจีนนะครับผมอาจช่วงนี้อ่ะไม่ใช่ช่วงนี้วันนี้ครับวันนี้น่าจะงานพวกส่งกระเช้าน่าจะเยอะพวกเป็ดพวกไก่อะไรอย่างเงี้ยก็ส่งเสร็จก็ล้างกระเป๋ากันด้วยนะครับ น่าจะเยอะแล้วแหละ อืม อือหือ ปึ๊บพับปึ๊บพับ ยังจำได้ไหมครับคลิปแรกๆที่ผมเอ่อทำแรกๆเลยครับนะก็จะมากินกับอ่าพี่บอลนะครับผมร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยครับผมนะเอ่อไม่รู้ได้น่าจะได้ลงมาแต่นานแล้วเป็นปีแล้วครับกว่าจะได้มากินอีกทีนึงนะครับผมวันนี้ก็มากินข้าวกันหน่อย เข้ามาในเมืองนะฮะ อื
แล้วแล้วส่งคลิปให้เขาทางไหน
ม ก็ให้เขาดูให้เขาดูก่อน เขาดูก่อนแล้วก็เขาเขาก็บอกว่า